นวดปลาดีๆ ให้มันเป็นนวลๆ สูตรมันบ่ตายตัว แต่ผู้ใดสิเฮ็ดจั่งใด
สูตรไผสูตรมันติ
บางคนก็เอาฟักปลา แล้วก็คลุกกับเครื่องได้เลย แต่เฮาอันนี้เฮามาตำ
อันนี้ข่อย
เพื่อให้มัน
ถ้าตำ
ปลามันฟู
เครื่องแหม ปลามันจะฟู มันจะนวลแหม
ให้ มาเด้อ มาเด้อ อั่วดอกแคเฮ็ดดอกอ้วนๆ มื้อนี้ อ้วน มีดอกอ้วนๆ คำบักใหญ่ นี่ สวยๆ กินหอมๆ เครื่องหลายๆ ส่วนเครื่องปรุงมันนะครับ เครื่องปรุงมัน ตอนนี้มื้อนี้ใส่ปลานิลเนาะ เครื่องเทศอีสานเฮานี่แหละครับ เครื่องเทศคนไทยนี่แหละ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริก ปรุงรสตามใจชอบ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็เอาใส่ดอกแคนี่นะครับ เครื่องปรุง แล้วก็มีผักชี ผักชีก็ใส่หน่อยนึง บ่ใส่หลาย โอ้ เป็นตาแซ่บเลยว่ะ ไปเก็บมาจากวัดเด้เนี่ย <laughs> ไปจังหันมามื้อเช้านี่
แน่ คือบ่บอกแซ่ให้นะ
เฮาเฮ็ดอย่างตั้งใจมันต้องอร่อย
เฮาเอาใจใส่นำแซ่บอยู่ดอก มักเฮ็ดกับข้าว แต่อยู่ผู้เดียวก็
ป๊าด ได้หมกใหญ่คักเนาะ โอ้ ดอกนี่ ลูกหล้า ลูกไส้หล้า ดอกนี่ ไส้หล้า โอ้โห
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ เฮ็ดใส่สูตรข้าวเบื่อพร้อมบ่
ใส่ข้าวเบื่อมันนุ่มๆขึ้น
อืม
โอ้นุ่มอีหลีอะ
อร่อย แซ่บเนาะ
เป็นไง นัวดีเนาะ แต่ข้าวเบื่อมันได้ความนัว
แซ่บคือเก่า อืมมื้ออื่นไปเฮ็ดโรงทานเนี่ย
วัดเลย
มา โหนดอิหยังเกาะหัวสร้าง เจ้าคณะอำเภอ
มันหัวสร้าง
อืม เจ้าคณะอำเภอ
วันครบรอบ
วันเกิด
วันเกิดเพิ่น
มื้อนี้พี่ได้ชวนไปจัดดอกไม้อะ
มาเราไปเองนะไปนำ
เพราะว่าไปเฮ็ดอัน ดอกไม้จัดซอยกับพี่ยายดาแล้วไปหาแล้ว พี่นิดเลยชวนน้องไป
ดอกเต็มมันดอกเต็ม เดี๋ยวผมนุ่มขึ้นเนาะใส่ข้าวเบื่อใส่ข้าวเบื่อนุ่มขึ้นเยอะ กินดี
แล้วมื้ออื่นไปเฮ็ดโรงทาน ลูกทาน หนึ่งลูกชิ้นเด้งเด้งเด้ง
ฮะ
มื้ออื่นไปเฮ็ดลูกชิ้นเด้งเด้งเด้ง
<laughs> ลูกชิ้นเด้งๆบ่
วันเกิดหลวงพ่อวันเกิดหลวงอาจารย์ทศ
นี่ขอเมนูเดียวเดี๋ยวมันสิอย่างเมนูอื่นมันสิมาแทรกจะบอกอร่อย